ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมในพระธรรม ขอนอบน้อมในพระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้า ขอถึงพระธรรมเจ้า ขอถึงพระสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเถิด กล่าวนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูปสวัสดีท่านผู้มีศีล พุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีนักเรียนครูวิปัสสนาปีสองค่ะ สาธุค่ะ ก็นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าหกสิบสี่นะคะ ในหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่หนึ่งเล่มที่หนึ่ง หน้าหกสิบสี่เลยค่ะ อาจารย์ไม่รอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นเวลาของนักเรียนปีสามและยังมีกิจอื่นที่จะต้องทำอีกค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ในหัวข้อที่แปดร้อยหกสิบเจ็ด ก็สตินทรีย์เป็นไฉนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีสติประกอบด้วยสติ เครื่องรักษาตัวอย่างยิ่ง ระลึกได้ตามระลึกได้ ซึ่งกิจที่กระทำและคำพูดแม้นานได้ อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย อริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย นี้เรียกว่าสตินทรีย์ นะคะ อาจารย์ เอานาฬิกามาไว้ก่อนใกล้ๆ อาจารย์จะได้รู้ เห็นนาฬิกาของอาจารย์แล้วอย่าหยิบออก <laughs> อาจารย์ต้องดูนาฬิกาทุกครั้ง เพราะว่า ถ้าพวกเรานะคะ มัวทำอะไร ที่ไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ เวลานั้น จะถูกทอดทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ ถ้าเราทำอะไรนะคะ มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ทำให้เต็มที่ในเวลาที่มีอยู่ แล้วทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องต่อๆไปชีวิตของเราจะมีประโยชน์ฉะนั้นเนี่ย หลายคนหลายท่านที่ตกอยู่ในวัฏสงสารและไม่สามารถที่จะออกจากภพได้เนี่ยค่ะก็เพราะว่าทำอะไรแล้วเพลินตกอยู่ในภพไม่รู้จักเวล่ำเวลาไม่รู้จักการอันควร การรู้จักการอันควรเป็นหนึ่งในสัปปุริสธรรมนะคะที่นี่เนี่ยอาจารย์ฝึกเข้มข้นมากนักเรียน สมาธิทุกคนเนี่ยค่ะ อาจารย์จะชี้ชี้เป้าตลอดนะคะชี้เป้าตลอดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้ตื่นอยู่ตลอดไม่ใช่เป็นผู้หลับไหลอยู่ในวัฏสงสาร ทำอะไรเรื่อยๆเฉยๆเฉยแฉะอย่างเงี้ยน่ะเรียกว่าหลับไหลอยู่ นะคะฉะนั้นเราต้องมีภาวะของความคึกคักมีพลังอยู่ตลอดเวลา นะคะเราถึงจะเป็น ผู้ที่สามารถพาคนอื่นเนี่ย ตื่นด้วยและออกจากทุกข์เหล่านั้นด้วยไม่มีโมหะจิต ทำไปทำไปแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เพลียแล้วก็ล้า เดี๋ยวก็ไปนอนน่ะเดี๋ยวได้เกิดเป็นแมวเป็นหมาในชาติต่อไป นะคะ เอาละค่ะในตรงนี้เรามาดูสตินทรีย์คือความเป็นใหญ่ อาจารย์ขึ้นกระดานแล้วจะได้จบไวๆนะคะถ้าอาจารย์ไม่ขึ้นกระดานแล้วจะจบช้าค่ะ เวลาที่เรานั่งสมาธิอยู่ นะคะ เวลาที่เรานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้อาจารย์ต้องเขียนภาพให้ดูเพื่อว่าผู้ปฏิบัติจะได้เข้าใจได้ถูกต้องว่าขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยนะ ในขณะเนี้ย สติทำงานนะคะถ้าสติทำงานนึกถึงปลายจมูกอยู่ นะคะสติตัวเนี้ย ขณะที่สติเขาทำงานเนี่ยสติเป็นนามนะคะร่างกายเนี่ยเป็นรูป ในขณะนั้นเนี่ยค่ะ จิตตัวเนี้ย นะคะก็จะมีสภาวะปรากฏนั่นคือสติ เห็นไหมคะจริงๆจิตเขาเนี่ยนะคะใสอย่างเดียว เหมือนกระจกนั่นแหละเหมือนน้ำใสนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าทรงทรงตรัสนะคะ ฉะนั้นเวลาที่น้ำใสเนี่ยนะคะมีกุ้งหอยปูปลาไปแหวกว่ายอยู่เนี่ย ไอ้ที่ว่ายอยู่ในน้ำนั้นน่ะก็ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเหมือนกันค่ะจิตเนี่ย ก็เหมือนน้ำใสพระพุทธเจ้าทรงตรัสอุปมาไว้แล้วในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ เวลาที่สภาวะใดเกิดขึ้นมาในจิต สภาวะนั้นแหละปรากฏ นะคะจิตก็คือจิตเหมือนเดิม ฉะนั้นเวลาที่เรานึกถึงกาย สติตัวเนี้ยนะคะจะปรากฏ เราจะรู้ได้ไงล่ะว่าสติ ปรากฏในเมื่อร่างกายเท่านั้นที่มองเห็นใช่ไหมคะ ที่มองเห็นได้เนี่ยร่างกายตัวเนี้ยมองเห็นได้ มองเห็นได้จับต้องได้ ถามว่าสติจับต้องได้ไหมคะ สติตัวเนี้ยจับต้องไม่ได้ สติตัวเนี้ย ว่างเปล่า เห็นไหมคะสติตัวเนี้ยว่างเปล่า จิตล่ะคะว่างไหมคะ <laughs> จิตนี่โคตรว่างเปล่าเลยค่ะ นะเอออาจารย์สอนมันใช้ภาษาไม่สุภาพหรือเปล่าเนาะ <laughs> นะ จิตเนี่ยแสนที่จะว่างเปล่าก็ได้ค่ะ <laughs> นะคะจิตเนี่ยก็แสนจะว่างเปล่า สตินี่ก็ยังว่างเปล่า ฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะเห็นจิตได้เราต้องรู้จักสติก่อน เพราะว่า เพราะว่าสติเนี่ยนะคะแม้จะว่างเปล่าก็จริงแต่ว่าความละเอียดของสติเนี่ย นะคะยังยังยังหยาบอยู่ คือความละเอียดเนี่ยไม่เท่า ยังน้อย ไม่ได้ละเอียดมากเหมือนจิตจิตนี่ละเอียดมาก ละเอียดจนแทบจะไม่สามารถมองเห็นเลยเอาง่ายๆค่ะพระพรหมตั้งแต่ อารูปไป นะคะอากาสาอากินจัญญาเนวะพวกเนี้ย ไม่เห็นจิตค่ะอย่าคิดว่าเห็นนะไอ้ที่เข้าใจว่าเห็นนะคือเห็นผิดถ้าเห็นจิตเนี่ยเป็นอริยบุคคลทุกคนนะคะฉะนั้นเนี่ยเพราะความละเอียดของจิตเหล่านั้นเนี่ยพรหมเหล่านั้นไม่สามารถเห็นจิตตรงนี้ได้ แต่ถ้าจะเห็นจิตตรงนี้ได้ต้องเห็น สภาพธรรมคือสติก่อนเป็นลำดับเลย แล้วเห็นสภาพธรรมเหล่านี้เป็นลำดับแล้ว ต้องมีมรรคของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ อย่างอรูปเนี่ยเห็นวิญญาณแต่ไม่ใช้มรรคของพระพุทธเจ้าเป็นไงคะก็ไม่หลุดพ้นเห็นเวทนาขันธ์แต่ไม่ใช้มรรคของพระพุทธเจ้าก็ไม่หลุดพ้นเหมือนกัน ฉะนั้นต้องใช้มรรควิธีของพระพุทธเจ้า จึงจะเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและเห็นจิตนะคะฉะนั้นเนี่ยความว่างเปล่าของสติเนี่ยว่างค่ะแต่มีสภาวะรับรองคือเมื่อไหร่ที่เขานึกถึงกายก็จะมีภาวะของความรู้สึกเกิดขึ้นในจิต เรียกว่าสัมปชัญญะ ตรงนี้แหละค่ะคือความมหัศจรรย์ที่พระพุทธเจ้าของเราทรงตรัสรู้ว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่นามเป็นรูป แต่เวลาที่สตินึกถึงกายกับปรากฏสามารถปรากฏเห็นนามได้ ก็คือเห็นตัวสภาวะของสัมปชัญญะทำงานที่ร่างกายได้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ยนะคะเวลาที่อินทรีย์เป็นใหญ่คือยังไงคะ คือสติเนี่ยเกิดซ้ำๆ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 แล้วดับเกิดดับเกิดดับเกิดดับแต่เกิดได้ และที่สำคัญสติเกิดได้เนี่ยแล้วเกิดซ้ำๆเนี่ยถามว่าปกติสติเกิดหรือเปล่ามนุษย์เราเกิดค่ะท่านจะใส่รองเท้าท่านก็มีสติท่านจะอาบน้ำท่านก็มีสติแต่สติตรงนั้นไม่นับว่าจะทำให้ถึงนิพพาน ต้องเป็นสติที่เกิดซ้ำๆและนึกถึงกายตามมรรควิธีที่พระพุทธเจ้ากำหนดเท่านั้น สติตัวนี้จึงจะเป็นสติที่จะทำให้ นะคะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ในจิตได้ เพราะทุกครั้งที่เวลาสติทำงานจะเกิดภาวะอะไร เกิดภาวะของการป้องกันจิต เห็นไหมคะ ป้องกันจิต ป้องกันจิตจากอะไรคะ ป้องกันจิตจากบาป บาปเข้าไปในจิตได้ไหมคะขณะที่นึกถึงกายไม่ได้ ฉะนั้นในตรงนี้พระศาสดาจึงตรัสว่าไงคะ ในตรงนี้พระศาสดาจึงตรัสว่าเนี่ย อริยสาวกผู้ประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาตัวอย่างยิ่งเห็นไหมคะรักษาตัวรักษาตัวอย่างยิ่งคือรักษากายหรือรักษาจิตคะ อ่าตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกาย เพราะว่ากายเนี่ยนะคะ กายนี่คืออะไรคือ คือดิน คือดินกายนี้คือ น้ำกายนี้คือ อ่าคือลม กายนี้คือไฟ แม้จะรักษา ก็ชื่อว่าไม่รักษา เพราะว่าดินน้ำลมไฟสลายไหมคะ สลายเออสลาย ฉะนั้นเนี่ยสติไม่ได้เกิดมาป้องกันรักษากาย แต่สติเนี่ยถ้านึกถึงกายได้จะเกิดปฏิกิริยารักษาจิตค่ะ ฉะนั้นในถ้อยคำของพระศาสดาตรงนี้ พระศาสดาใช้คำว่าสตินะคะเครื่องรักษาตัวอย่างยิ่งก็คือรักษาจิตนี่แหละค่ะ รักษาจิตตัวเนี้ย ระลึกได้ตามระลึกได้ซึ่งกิจที่ทำและคำที่พูดได้แม้นาน เป็นไงคะเมื่อวานท่านทำอะไรคะ ทานข้าวกับอะไรคะ นึกได้ไหมคะ ถ้านึกได้ใครทำงานคะ
สติค่ะ
อ่าสติเห็นไหมคะ แล้วเวลาท่านไปตลาด เป็นไงคะท่านต้องไปซื้อของเวลาซื้อของต้องมีภาพต้องเอาเงินให้แม่ค้า นึกภาพออกไหมคะ
นึกออก
ใครเป็นคนพานึกคะ
สติ
นั้นแสดงว่า สติเนี่ยตามระลึกได้ซึ่งกิจที่กระทำและคำที่พูดแม้นานได้ไหมคะ เหมือนอาจารย์เคยให้สัจจะไว้ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ว่าแม้ข้าพระองค์จะเป็น ผู้หญิงในรูปแบบของมนุษย์ในชาตินี้ ซึ่ง จะได้รับการศรัทธาเลื่อมใสน้อยจากคนทั้งหลายแต่ข้าพระองค์ก็จะไม่ย่อท้อในการรักษาพระศาสนาของพระผู้มีพระภาคถวายเป็นพุทธบูชาทำกิจของพุทธสาวิกาที่เป็นบุตรของพระองค์ เป็นไงคะ อาจารย์ระลึกถึงคำพูดของตัวเองได้สติไหมคะ สติอ่าท่านเข้าใจคำว่าสติหรือยัง งั้นไม่ใช่ว่าสติจะต้องนึกถึงกายเท่านั้นจึงจะเป็นสติ สตินึกถึงอะไรก็ได้แล้วมันมีภาพปรากฏเป็นสติทั้งหมดแต่อ่ะเช่น นะเช่นว่าจิตตัวเนี้ยนะคะท่านนึกถึงอ่าท่านนึกถึงบ้านขึ้นมา ท่านนึกถึงบ้านของท่านหลังนึงอยู่ต่างจังหวัดอ่าถ้าคุณช่อนึกถึงบ้านของตัวเองหลังนึงอยู่ต่างจังหวัดเป็นไงคะภาพบ้านปรากฏในจิตไหมคะ แต่ตนเองนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ภาพบ้านปรากฏใช่ไหมคะ ใครเป็นคนทำให้ภาพบ้านปรากฏ สติเห็นไหมคะเห็นความมหัศจรรย์ของพวกตัวว่างพวกนี้หรือยัง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนพอนึกปั๊บตัวไม่ต้องไปแหละมันมีปรากฏในจิตแต่สิ่งที่ปรากฏในจิตว่างเปล่าไหมคะ เป็นไงคะพวกเราพากันอยู่ว่างๆไหม
ว่าง
<laughs> อยู่ว่างๆกันเหลือเกินไร้สาระกันเหลือเกินแต่ละวันไม่ได้นึกถึงกายกันเลยโอเคไหมคะอ้าวอาจารย์ไม่ได้ด่าลูกศิษย์นะเนี่ย นะ
ก็ไม่ได้ว่างทั้งวันนะคะอาจารย์
เถียงอีกไม่ได้ว่างทั้งวันนึก นึกถึงนู่นนึกถึงนี่ตลอดวัน ไม่ได้นึกถึงกาย
นึกถึงกายคือไม่ว่างค่ะ
อะไรมันเถียงแก้ตัวไปวันๆนะนึกถึงกายได้กี่ครั้งเห็นไหม นั่นแหละเป็นไงนอกนั้นเป็นไงว่างไหม
ว่าง
ไร้สาระเหลือเกินว่างเปล่านะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาสตินึกถึงภาพบ้านมาเรียกว่ารูปปรากฏไหมคะ
รูปปาก
อ่ารูปปรากฏ และรูปตัวนี้มีตัวตนจริงไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี ฉะนั้นความจริงคือร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ แต่จิตพวกนี้นามพวกนี้ว่างเปล่าไม่ใช่ความจริงมันไม่ปรากฏรูปร่างไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลแต่พอสตินึกเอาอะไรมาก็เอามาใส่จิตไว้ฉะนั้นทุกครั้งที่สติตัวเนี้ยนึกกลับไปที่อดีตหรือนึกไปสร้างภาพในอนาคตในวันพรุ่งนี้ รูปเหล่านี้ขันธ์เหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาในจิตในเวลานั้นสิ่งที่ตามมาคืออาสวะ น่ากลัวไหมคะ คืออาสวะคือกิเลสเพิ่มพูนอะไร เพิ่มพูนกองกระดูกที่อยู่ในวัฏสงสารชาติแล้วชาติเล่าไม่รู้จบสิ้น ด้วยอำนาจของอาสวะตัวนี้ แต่ถ้าท่านให้สติเนี่ยเป็นใหญ่นึกถึงกายบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเป็นไงคะ ป้องกันไหมคะ
ป้องกัน
ป้องกันไม่ให้อะไรเกิด
ไม่ให้อาสวะ
ไม่ให้ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นในจิตจิตสะอาดไหมคะ
สะอาด
สะอาด
ไม่มีขยะ
ไม่มีขยะไม่งั้นสติพวกนี้เป็นไงคะเป็นบ้าเป็นนึกเอานู่นเอานี่มาใส่ตัวเองเป็นไงนึกมาใส่มากๆเข้ากูก็บ้าเลยอาสวะเพิ่มมาด้วย โอเคไหมคะทุกเกิดเออเอาแค่นั้นจบไหมคะ อ่าวันนี้จบฉะนั้นเนี่ยค่ะอริยสาวกนั้นพระพุทธเจ้าตรัสหมายความว่าถ้าเราเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าพูดเอาจริงเอาจังมากเลยธัญรัตน์นะ พระองค์สั่งว่า เนี่ยพระองค์สั่งว่าไงพี่แสง พระองค์สั่งว่าย่อมพิจารณาเห็นกายในกายแต่เป็นไงเอาหูไปนาตาไปไล่ไหมคะ กูอ่านสักกี่รอบกูก็นึกถึงกายไม่เป็น นึกภาพไหมคะ เอออย่างนั้นจะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไหมคะ
ไม่เป็น
หลอกลวงตัวเอง ใช่ไหม พากันหลอกลวงตัวเองอยู่ใช่ไหม นั่นแหละใครจะมาหลอกเราได้ถ้ามีสติจริงมันต้องมีความรู้สึก อ่ามีสัมปชัญญะมันจิตจะต้องอยู่ที่กายไม่ส่งออกจะต้องไม่มีภาพอะไรเกิดขึ้นในจิตเลย เข้าใจไหมคะแต่มันเป็นสภาวะล้วนๆของรูปกับนามเท่านั้น ฉะนั้นพระองค์สั่งไว้แล้วเนี่ยถ้าจะเป็นบุตรของเราความหมายก็คือ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เห็นไหมคะเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆพอนึกถึงกายในกายจะเกิดอะไรขึ้นเห็นนะอำนาจของสติจะเกิดอะไรขึ้นถ้านึกเห็นกายแล้วนะคะก็จะเกิดสภาวะอ่ะ ตรงเนี้ย นะคะก็จะเกิดภาวะของจิตมีความสุขไหมคะ อ่าจิตมีความสุขสุขนี่เป็นเวทนาไหมคะ อ่าเข้ากับมีเวทนาเกิดในจิตใช่ไหมคะ ทำไมเวทนาตัวเนี้ยที่เป็นสุขจึงเกิดในจิตเพราะอะไรคะ สติกั้นไหมคะ เมื่อกี้พระศาสดาตรัสว่าสติเป็นเครื่องรักษาไหมคะ เป็นเครื่อง อ่าเป็นเครื่องรักษาตนก็คือรักษา จิตไม่ใช่รักษากาย โอเคเข้าใจนะคะ ขณะที่สตินึกซ้ำๆซ้ำๆเป็นไงกามคุณทั้งห้าเกิดในจิตไม่ได้ กามคือรูปอืม เสียง กลิ่น รส อ่าโผฏฐัพพะสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง นะคะแล้วก็ทำอ่ะกามมีห้าอย่างก็พอนะคะกามตัวนี้ห้าอย่างเนี่ยไม่ปรากฏในจิต ไม่ปรากฏในจิตเพราะว่าในขณะนั้นสติทำงาน ซ้ำๆซ้ำๆเลยไม่สามารถเนี่ย กามทั้งห้าไม่สามารถเกิดในจิตได้ฉะนั้นในเวลานั้นเป็นไงคะอาสวะจะเกิดไหมคะ ไม่เกิดถ้าเมื่อไหร่กามเกิดเนี่ยสังโยชน์เกิดไหมคะ สังโยชน์ก็จะเกิดถ้าสังโยชน์เกิดอาสวะตามไหมคะมาเต็มจิตเลย แต่ตรงนี้เนี่ยสังโยชน์ไม่เกิดเพราะว่าสติเป็นปัจจุบันถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นถ้าสังโยชน์ไม่เกิดในขณะนั้นใครเกิดบุญไหมคะ บุญเกิดก็คือปิติสุขเกิดเห็นไหมคะปิติอ่ะปิติแล้วก่อนอะไรก่อนปิติคืออะไรคือปราโมทย์เห็นไหมคะ ถ้าแตะปราโมทย์แตะปิติแตะสุขปุ๊บเป็นไงเข้าเขตของวิมุตติยังคะ เขตของวิมุตติทั้งห้าปรากฏขึ้นเลย แดนวิมุตติมีสภาวะห้าอย่างมีอะไรหนึ่งปราโมทย์สองปีติสามสุขสี่อะไรคะ สี่จิตตั้งมั่น เห็นไหมคะเป็นสมาธิไหมคะ อ่า ปราโมทย์ อะไรนะคะอ่าปราโมทย์ปิติปัสสัทธิอ่าเดี๋ยวนะคะปิติ ปัสสัทธิ ปัสสัทธิแล้วก็สุข แล้วก็สมาธิคือจิตตั้งมั่นเห็นไหมคะสภาวะห้าอย่างเนี่ยจะปรากฏในจิตเรียกว่า ต้องเรียกว่าแดนค่ะนะคะแดน วิมุตติเพราะว่าถ้าสภาวะนี้เกิดขึ้นในจิตแสดงว่าตอนนี้ จิตไม่มีกิเลสจิตหลุดพ้นจากกิเลส เข้าเขตของการหลุดพ้นจากกิเลสโอเคไหมคะ
เข้าเขตแดน
อ่าเข้าเขตแดนวิมุตติแล้ว ฉะนั้นในเวลานั้นเป็นไงเวทนานี้ปรากฏแต่สติยังทำงานอยู่ไหมคะทำงานฉะนั้นในเวลาที่ เวทนาตัวนี้ปรากฏใครเห็นเวทนาปรากฏในจิต ถ้าสติทำงานเรื่อยๆอำนาจของสมาธิตัวนี้ก็จะทำให้เกิดปัญญา ปัญญาตัวนี้จะทำหน้าที่ในการเห็นเวทนาคือสุขในการเห็นกายเห็นไหมคะ ฉะนั้นในเวลานั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำพร้อมกับเห็นกายด้วย เห็นไหมคะฉะนั้นตาเนื้อเนี่ยไม่สามารถเห็นเวทนาได้หรอกนะคะ ถ้ามีสังขารคิดเอาว่านี่เป็นเวทนาก็ยังติดอยู่ในภพฉะนั้นต้องให้ตาปัญญาเกิดเพื่อที่จะเห็นเวทนาจริงๆแล้วทีนี้ตาปัญญาจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อสติเนี่ยทำงานเป็นอินทรีย์แล้วก็คือเป็นใหญ่แล้วสติทำงานเป็นอินทรีย์หมายความว่าสติของเธอตั้งมั่นอยู่ว่าก็คือทำงานเองโดยไม่ต้องสั่ง ที่สติทำงานเกิดดับเกิดดับแล้วมันนึกถึงกายเองเกิดดับไปแล้วที่ที่จิตแล้วก็นึกถึงกายใหม่เพราะอะไรเพราะอำนาจสมาธิตัวนี้ ทำให้สติได้ทำงานเป็นอัตโนมัติไม่ต้องสั่งฉะนั้นในเวลานั้นชื่อว่าสตินทรีย์มีความเป็นใหญ่ ฉะนั้นในเวลานั้นถ้าปัญญานี้รู้ว่าเวทนาและปัญญานี้ก็จะเห็นสติเห็นจิตเห็นสัมป ปัญญาปัญญานี้เห็นเวทนาแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆจะเกิด ญาณทัศนะ นะคะ ญาณทัศนะตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เห็นกายเห็นจิตเห็นสภาวะทุกอย่างที่เกิดในจิตในเวลานั้นชื่อว่าเห็นจิตในจิตมีความเพียรมีสัมปชัญญะและในเวลานั้นที่เห็นทั้งรูปกับนามเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม โอเคไหมคะอาจารย์อธิบายแค่นี้เข้าใจเนาะค่ะงั้นในวันนี้ก็หมดเวลานักเรียนครูปีสองของอาจารย์นะคะ อ่านในหัวข้อที่แปดร้อยหกสิบเจ็ดส่งอาจารย์ด้วย นะคะถ้าส่งจำได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะ อาจารย์สอนเท่านี้ทีละบทดีไหมคะ อ่านักเรียนก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นกันได้ด้วยเนาะ อ่า ค่ะเอาละค่ะในช่วงของนักเรียนปีสองหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนปีสามเลยนะคะบาลีไวยากรณ์เพราะว่าเดี๋ยวมีกิจการงานเยอะต้องทำอย่างอื่นอาจารย์สอนเป็นรถด่วน <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วโยมกราบขอบพระคุณพระภิกษุที่เป็นกำลังใจให้โยมติดตามโยมมาตลอดและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกราบนมัสการสาธุขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนักเรียนครูปีสองเท่านี้ก่อนนะคะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ